การยึดมั่นในผลประโยชน์ของแผ่นดินและความถูกต้องเป็นธรรมเป็นสิ่งสำคัญยิ่งในการปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการเพราะการยึดมั่นดังกล่าวจะทำให้มีความมั่นคงเด็ดเดี่ยวในอันที่จะภาคเพียรปฏิบัติหน้าที่ให้จนบรรลุผลสาเร็จและสามารถป้องกันความผิดพลาดเสียหายอันจะเกิดแก่ตนแก่งานได้อย่างแท้จริง รับท่านเข้าสู่รายการสารคดีพิเศษเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวชุดสะพานเดินเรือรายการที่จะพาท่านไปกับราชนาวีไทยและเพื่อนร่วมทางแห่งท้องทะเลเพื่อพบกับความหลากหลายความหมายจากชีวิตและการบอกเล่าจากนักเดินทางที่มีศรัทธามัน่นการเดินทางครั้งสำคัญไปกับสะพานเดินเรือ สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการสารคดีพิเศษเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวชุดสะพานเดินเรือการเสริมสร้างกำลังรบทางเรือของประเทศไทยในช่วงกรณีพิพาทอินโดจีนและช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนั้นถือได้ว่าเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของกองทัพเรือไทยและหนึ่งในนั้นค่ะก็คือการสั่งต่อเรือตอปิโดจากประเทศอิตาลี และนำมาซึ่งการเดินทางสู่ทะเลตะวันตกเป็นเวลานานนับเดือนของเหล่าทหารเรือไทยค่ะนี่เป็นเรื่องราวที่เราจะนำเสนอในตอนที่ชื่อว่าเรือต่อปิโดการเดินทางสู่ทะเลตะวันตกของราชนาวีไทยขอเชิญรับชมได้เลยาาาาากกกกปปปรรระะเเททศยตัััังงงไแลลมมอล,ล,ลอออมขนนนบคใ้้ดิ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ามหิดลอดุเลยเดชกรมขุนสงขลานครินทรพระบรมราชชนกของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อทรงสำเร็จก,การศึกษาด้านการทหารเรือจากจักรวรรดิปรัสเซีย หรือเยอรมนีในสมัยนั้นและเสด็จพระราชดำเนินกลับมาทรงงานในกรมทหารเรือในเดือนเมษายน2458ได้ทรงร่างโครงการสร้างกองเรือรบสำหรับราชนาวีไทยไว้อย่างละเอียดในแผนที่พระองค์ทรงเรียกว่าฟลอตเทนเบาแแลลนแนวทางการสร้างกองเรือรบของพระองค์ท่านอันสำคัญยิ่งนี้กว่าจะเป็นจริงได้ก็อีก20ปีต่อมาเมื่อสภาผู้แทนราษฎร ได้อนุมัติพระราชบัญญัติบำรุงกำลังทางเรือพุทธศักราช2478และอนุมัติงบประมาณจำนวน18ล้านบาทให้แก่กองทัพเรือเพื่อจัดหาเรือต่างๆด้วยกองทัพเรือมีความประสงค์จะจัดให้นักเรียนนายเรือไปทําการฝึกเดินเรือทางไกลตามเมืองท่าต่างประเทศโดยเรือหลวงเจ้าพระยา มีนายนาวาตรีหลวงยุทธกิจพิลาศเป็นผู้บังคับการเรือและในโอกาสนี้ได้จัดนายและพลทหารไปรับเรือต่อปิโดซึ่งกระทรวงกลาโหมทำสัญญาสร้างที่อู่ต่อเรือในประเทศอิตาลีให้โดยสารไปกับเรือหลวงเจ้าพระยาด้วยขากลับทางการจะได้บรรจุตำแหน่งนายทหารเพิ่มเติมคือให้นายนาวาตรีหลวงยุทธกิจพิลาศเป็นผู้บังคับหมู่เรืออีกตำแหน่งหนึ่งนายนาวาตรีหลวงสวัสดวรร์วอรลิศ เป็นผู้บังคับเรือตอปิโดใหม่ซึ่งใช้ชื่อว่าเรือตอปิโดหนึ่งหนึ่งและนายเรือเอกหลวงพร้อมวีระพันธ์เป็นผู้บังคับการเรือต่อปิโดใหม่อีกลำหนึ่งซึ่งใช้ชื่อว่าเรือตอปิโดหนึ่งสองนี่คือข้อความบางส่วนในหนังสือราชการจากนายพันเอกพิบูลสงครามในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศให้เตรียมประสานประเทศต่างๆ ที่เรือหลวงเจ้าพระยาจะต้องแวะเมืองท่าของประเทศนั้นในการนํานักเรียนนายเรือไปฝึกภาคต่างประเทศและรับเรือตอปิโดใหม่ณนะประเทศอิตาลีที่กองทัพเรือไทยสั่งต่อไว้ซึ่งกาหนดออกเดินทางในวันที่18พฤศจิกายนพุทธศักราช2478การเสริมสร้างกำลังรบในการป้องกันประเทศทางทะเลของไทยกับการเดินทางไกลถึงทะเลตะวันตกของทหารเรือไทย กำลังเริ่มต้นขึ้นเรือารยาจกเดินทางไปดูหน้าหน้าในทางทของชาติและราชนาวียานี่คือภาพการออกเดินทางของฐานเรือไทยโดยเรือหลวงเจ้าพระยาจากภาพยนต์เก่าที่ได้รับการฟื้นคืนสภาพเป็นการเดินทางเพื่อน,นำกำลังพลไปรับเรือตรอปิโดจำนวนสองลำที่ทางการไทยสั่งต่อไว้นับประเทศอิตาลี และยังเป็นการนำนักเรียนนายเรือไปฝึกภาคปฏิบัติในทะเลหรือที่เรียกว่าการฝึกภาคต่างประเทศที่สำคัญเป็นการนำเรือหลวงเดินเรือไปยังยุโรปโดยกำลังพลในราชนาวีไทยเองโดยทั้งสิน้นเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์พระราชบัญญัติวําลุงกำลังทางเรือพุทธศักราช2478ประกาศใช้ช่วงเวลาก่อนประเทศไทย ก้าวเข้าสู่สงครามมหาเอเชียบุรพาและกรณีพิพาทอินโดจีนพอดีด้วยงบประมาณ18ล้านบาทเสริมดึงงบประมาณประจำปีของกองทัพเรือกองทัพเรือได้กำหนดการจัดหาเรือตามแผนป้องกันประเทศโดยประหยัดและเท่าที่จะเป็นได้ดังนี้เรือปืนหนักสองลำเรือฝึกหัดนักเรียนสองลำเรือตอปิโดใหญ่เดลำ เรือทุ่นระเบิดสองลำเรือตอพิโดเล็ก3ามลำเรือดำน้ำสี่ลำเรือลำเลียงสองลำเครื่องบินทะเล6เครื่องรวมทั้งอาวุธยุธโทโธปกรณ์อื่นๆเช่นปืนใหญ่ทุ่นระเบิดกองทัพเรือไทยในช่วงเวลาดังกล่าวถือได้ว่ามีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงกำลังทางเรือเป็นอย่างมากโดยเหตุการณ์ที่ทั้งยุโรปทั้งเอเชียมันตึงเครียดรัฐบาลก็มีนโยบาย เป็นกลางใช่ไหมกองทัพเรือก็ดาเนินตามด้วยว่าจะมีกองเรือเพื่อรักษาความเป็นกลางใช่ไหมแล้วก,ลก็เลือกที่จะเอาเรือปืนหนักมีปืนใหญ่มีเรือต่อไปโดที่มีความเร็วที่สามารถยิงเรือใหญ่ได้แล้วก็มีเรือดาน้ำที่จะป้องปรามที่จะออกไปทำงานอะไรได้ใช่ไหม ก็คงมีความคิดแบบนั้นถึงได้สร้างกองเรือนี้ขึ้นมาเรือตอปิโดคือเรือรบที่ใช้สําหรับใช้อาวุธประเภทต่อปิโดเป็นหลักตัวเรือมีขนาดไม่ใหญ่มากมีความเร็วและความคล่องตัวสูงสามารถเข้าต่อตีเรือที่มีขนาดใหญ่กว่าได้โดยมีตอปิโดที่สามารถจบเรือข้าศึกได้นับเป็นหมัดเด็ดของกําลังทางเรือในสมัยนั้น สำหรับเรือตรอปิโดที่ทางการไทยสั่งต่อในครั้งนั้นเป็นแบบเรือต่อปิโดใหญ่โดยอู่ต่อเรือมอนฟันโคเน่ประเทศตาลีนี้เป็นเรือประเภทเรือต่อปิโดใหญ่มีทั้งหมด9ลำได้แก่เรือหลวงตราดเรือหลวงภูเก็ตเรือหลวงปัตตานีเรือหลวงสุราเรือหลวงจันทบุรีเรือหลวงระยองเรือหลวงชุมพรเรือหลวงชนบุรีและเรือหลวงสงขลา คุณลักษณะโดยทั่วไปมีระวางขับน้ำเต็มที่460ตันความยาวตลอดลำ68เมตรความกว้างสูงสุด6.55เมตรสูง4.1เมตรกินน้ำลึก2.8เมตรเครื่องจักรกังหันไอน้ำ2เครื่องใบจกักรคู่จำนวนรอบจากสูงสุด500รอบต่อนาทีกำลัง8,800แรงมา้าความเร็วสูงสุด30นอตรัศมีทำการเมื่อความเร็วสูงสุด 867หไมล์เมื่อความเร็วประหยัด3530ใหไมล์กำลังคนประจำเรือห1 2อ112นายมีอาวุธที่สำคัญได้แก่ตอปิโดขนาด44มิลิเมตร4ทอ่อปืน75ทับ51ม mm, ิลิเมตร2กระบอกปืนแมสเซน20ม mm, ิลิเมตร2กระบอกและปืน40น40ทับ60ม mm, ิลิเมตร1กระบอกการศึกษาเกี่ยวกับอาวุธต่อปิโดในราชนาวีไทยนี้ เริ่มต้นตั้งแต่เมื่อครั้งที่พระองค์เจ้าอาภากรเกียติวงทรงกำลังจะเสร็จสิ้นการศึกษาในราชนาวีอังกฤษคือในราวเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช2442พระองค์เสด็จโรงงานต่อปิโดของบริษัทไวเฮดที่เมืองเวมัตและที่ฟิยูเมซึ่งเดิมเป็นเมืองท่าของประเทศออสเตรียฮังการีซึ่งมีสนามสำหรับทดลองยิงต่อปิโอด,ด,ด้วยเพื่อทอดพระเนตรกิจการเหล่านี้ซึ่งทำให้พระองค์ ทรงมีความรู้ในการตอปีโดด้วยและต่อมาเมื่อพระองค์เสด็จกลับมารับราชการในราชนาวีไทยทรงฝึกฝนเพิ่มเติมและถ่ายทอดแก่ลูกศิษย์ของพระองค์ในเวลาต่อมาบทบาทที่สำคัญของเรือตอปีโดใหญ่ที่เข้าประจำการในราชนาวีไทยคือการเป็นส่วนหนึ่งของหมวดเรือที่เข้าทำการรบกับทางฝ่ายฝรั่งเศสในการรบที่เกาะช้าง เมื่อวันที่17มกราคมพุทธศักราช2484เนื่องจากกรณีพิพาทอินโดจีเรือต่อปิโดใหญ่ที่เข้าประจำการในกองเรือในครั้งนั้นประกอบด้วยเรือสามลำได้แก่เรือหลวงระยองเรือหลวงชนบุรีและเรือหลวงสงขลาผลปรากฏว่าเรือหลวงชนบุรีและเรือหลวงสงขลาได้ถูกทางฝ่ายฝรั่งเศสยิงจมลงบริเวณอ่าวสลักเพชรของเกาะช้างจังหวัดตราด ในการป้องกันประเทศครั้งสำคัญครั้งนั้นเรือทั้ง2องลำยังคงสงบนิ่งอยู่ใต้ท้องทะเลจวบจนปัจจุบันจากการที่อาวุธแบบต่อปิโดและเรือรบแบบเรือต่อปิโดถือเป็นอาวุธที่ร้ายแรงที่สุดในขณะนั้นและสามารถทำลายข้าศึกที่ไม่ระมัดระวังได้อย่างง่ายได้ในการรบทางเรือนักเรียนในเรือไทยในยุคนั้นจึงได้รับการศึกษาและฝึกภาควิชา ว่า้วยการต่อปิโดกันอย่างลึกซึ้งจริงจังอยู่ที่เรือเรต้องเรียนต่อปิโดละชั้นหนึ่งก็พัเรียนเพราะคุณครูได้เรียนต่อปิโดก่อนแล้วหรอใช่เรียนรับเตเบโลของญี่ปุ่นนักครูดาวเรียนทุนระเบิดเออพอมีความรู้ในเรื่องนี้ไปเราไปอยู่ในเรือบักแล้วก็เอาไปใช้อีกขั้นตอนการฝึกของนักเรียนนายเรือที่มีความสําคัญมากนั่นก็คือ การฝึกภาคปฏิบัติในทะเลไปยังหน้าน้ําต่างประเทศหรือที่เรียกกันว่าการฝึกภาคต่างประเทศเพราะเมื่อสําเร็จออกมารับราชการจะสามารถปฏิบัติงานได้จริงบนเรือหลวงและสามารถเดินเรือไปได้ทั่วโลกทางกองทัพเรือได้กําหนดให้นักเรียนนายเรือที่กําลังศึกษาอยู่ในช่วงปีพุทธศักราช2478เดินทางไปพร้อมกับเรือหลวงเจ้าพระยาที่ต้องนํากําลังพลไปนําเรือตอ่อไปโดชุดแรก ที่กำลังจะแล้วเสร็จเดินทางกลับจากประเทศอิตาลีทั้งนี้ก็เนื่องมาจากนโยบายของนาวาเอกหลวงศิล์ส,สงครามชัยที่เป็นการใช้โอกาสในครั้งนี้ให้ได้ประโยชน์แก่กองทัพเรือมากขึ้นเรือหลวงเจ้าพระยาออกเดินทางจากท่าราชวรดิตเมื่อวันที่18พฤศจิกายนพุทธศักราช2478มีพิธีการและการมาส่งของยาติมิตรอันคับข้าง พระองค์เจ้าอาทิตย์ทิพอาภาผู้สําเร็จร,ราชการแทนพระองค์เสด็จลงเรือสวมมาลัยที่หัวเรือเพื่อเป็นการส่งพร้อมด้วยคณะและกองสนอิตาลีประจําประเทศไทยร่วมเดินทางไปจนถึงปากแม่น้ําเจ้าพระยามีเครื่องบินจากกองทัพอากาศมาร่วมโปรยดอกไม้ให้เรือหลวงเจ้าพระยาคณะออกจากท่าที่นั่นมีเรือหลวงรับอื่น,นๆมาร่วมพิธีส่งเรือ บริเวณทะเลหลังพ้นปากแม่น้ำเจ้าพระยาการเดินทางในครั้งนั้นนับว่าทางรัฐบาลได้ให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งการเดินทางในขาไปานี้ใช้เส้นทางจากแม่น้ำเจ้าพระยาออกสู่ทะเลมุ่งเข็มลงใต้แวะเติมน้ำมันและรับน้ำจืดที่สิงคโปร์ดรเดินเรือผ่านช่องแคบะละกาแวะที่เกาะ <U> ตอนนี้โดนคลื่นแล้วเพราะว่าคลื่นตีกลับซ้ายกลับซ้ายเนี่ยแม่เมาคลื่นตอนถือว่าเราไม่เคยออกจากอ่าวไทยเลยนะเราไม่เคยออกจากอ่าวไทยเลยฝ่าคลื่นในมหาสมุทรอินเดียสู่เมืองโคลัมโบ ปานกลางยังเป็นเพียงนี้ถ้าคลื่นใหญ่ทหารเรือจะสบายสักเพียงไรถึงภาพในช่วงนี้เสียงบรรยายในภาพย,ายนตร์เก่าที่พอจะฟังได้ได้บรรยายว่าคลื่นปานกลางยังเป็นถึงเพียงนี้ถ้าคลื่นใหญ่ทหารเรือจะสบายสักเพียงไรในระหว่างเรือเดินนักเรียนในเรือทุกนายจะต้องผลัดเปลี่ยนกระทำหน้าที่ในตำแหนง่งต่างๆเพื่องานฝึกปฏิบัติจ,จริงด้วย เช่นการถือท้ายเรือเมื่อเรือจอดเมืองท่าก็จะลงจากเรือใหญ่ด้วยการไปตามบูมเรือลงเพื่อฝึกกันเชียงเรือซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกการเรือการใช้ชีวิตเรียกลูกเรือด้วยการล้างทําความสะอาดขัดพื้นเรือซึ่งเป็นพื้นไม้ในทุกๆเชา้านักเรียนและกําลังพลประจำเรือหลวงเจ้าพระยามีโอกาสได้แวะขึ้นเยี่ยมชมเมืองท่าต่างๆบ้า หลังเรือแวะพักที่โคลัมโบก็ไปต่อ,อยังเอเดนช่วงนี้คลื่นสูงขึ้นหายในเรือมีข้าวของเสียหายบ้างสุเอตปาเซจนถึงเมืองตรีเอสเตนักเรียนในเรือได้ฝึกภาคปฏิบัติอย่างหนักตลอดการเดินทางภาพประวัติศาสตร์ที่พอได้เห็นรายละเอียดบ้างเหล่านี้ ได้รับความอนุเคราะห์จากหอภาพยนตร์ในการใช้ความพยายามฟื้นคืนภาพให้แก่ฟิล์มเหล่านี้ซึ่งมีอายุ7จสิกว่าปีแล้วอาจารย์โดมสุกวงคือบุคคลสำคัญในการฟื้นคืนชีพฟิล์มภาพยนตร์ตตและภาพยนตร์ที่ถ่ายทำครั้งนี้ยังมีส่วนสำคัญในวงการภาพยนตร์ไทยอยู่ไม่น้อยเมื่อต้องททบเลอนำฟิล์มนี้มาให้เรานะครับเห็นชื่อท,ที่กระป๋องอนะ เป็นไปรับเรือลบหลวงที่อิตาลีก็ตื่นเต้นมากนะครับเพราะว่าเรามีข้อมูลนี้อยู่ในมือว่าหลวงกรณการเจนจิตท่านได้รับมอบหมายให้เป็นไปถ่ายทำความจริงผมก็เป็นคําถามอยู่ในหัวว่าเอะฟิล์มยังมีอยู่ไหมพราะเมื่อดูแล้วยังเห็นภาพอยู่แต่ว่ายังแกะออกมาไม่ได้ต่างๆก,ก็พยายามมันมีะบวนการที่ต้องไปอบน้ํายาไปต่างๆค่อยๆแซาะค่อยๆแลบมานะครับแล้วก็เอามา สแกนด้วยเครื่องที่ประดิษฐ์หรือดัดแปลงขึ้นเองถอดชิ้นส่วนจากเครื่องฉายมาประกอบกับกล้องวิดีโอนะครับเจ้าที่เ็าจะหมุนสองรอบฟิล์มมันจะเคลื่อนเป็นหนึ่งเฟรมร่างกายบันทึกภาพหนึ่งภาพไว้แล้วก็หมุนต่อสัญญาณจากวิดีโอจะเข้าไปที่ที่คอมนะครับไป,ไปบันทึกไว้ตรงนั้นขั้นตอนในการฟื้นคืนภาพจากฟิล์มเก่าในครั้งนี้ นับว่ามีขั้นตอนและความยากลำบากเป็นอย่างยิง่งวันที่26ธันวาคมพุทธศักราช2478เรือหลวงเจ้าพระยาก็เดินทางมาถึงประเทศอิตาลียังเมืองมอนฟานโคเน่ i, เวลาประมาณ10นาฬิก30นาทีการเดินทางครั้งประวัติศาสตร์นีน้นนนนนน อัครราชทูตไทยณกรุงปารีสซึ่งทำหน้าที่ในประเทศอิตาลีด้วยมีบันทึกถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศถึงการมาถึงของเรือหลวงเจ้าพระยาพร้อมกำลังพลทั้งหมดความตอนหนึ่งว่าการมาถึงของเรือเจ้าพระยาแม้จะไม่ได้มีการรับรองกันอย่างเอื้กเริอแต่ก็มีผู้คนชาวเมืองพากันไปมุงดูอยู่ว่าดูต่างก็ตื่นตาและแปลกใจที่เห็นเรือไทย นำมาโดยคนไทยล้วนอยากไม่ได้นึกไม่ได้ฝันข้าพเจ้าต้องขอจะรึกความรู้สึกของข้าพเจ้าไว้ในรายงานนี้ด้วยว่าข้าพเจ้าและคนไทยที่อยู่ทางบกทางนี้ต่างก็ได้รู้สึกตื่นเต้นและปลาบปลื่มใจกันอย่างยิ่งที่ได้เห็นพวกเราพาเรือบากบันฝากลื่นฝืนลมมาได้โดยสวัสดิภาพและมิได้มีผู้หนึ่งผู้ใดเจ็บไข้ประการใดเลย ได้นำเรือมาถึงยุโรปเป็นครั้งแรกในประวัติการของชาติไทยปราศจากอุปสรรคใดๆทั้งมวลน,นอกจากนี้ทั้งนายทหารนักเรียนพันจากจากตลอดจนพลทหารต่างก็แสดงให้เห็นความมีวินยัยความสามารถปากบันในหน้าที่และความเรียบร้อยสง่างามพาเผยเชิดหน้าชูตาชาติของเราอย่างเป็นเลิศ และเป็นเวลาอีกร่วมเดือนที่กำลังพลประจำเรือและนักเรียนนายเรือต้องพักอยู่ที่ประเทศอิตาลีจนเรือตอรปิโดสองหลับแรกที่จะต้องรับกลับมาแล้วเสร็จเรือที่สั่งต่อเนี่ยมันเป็นเรือตอร์ปิโดสามลำมันมีประยองชนบุรีแล้วสงขลาสงขลาแล้วระยงชนบุรีแต่ว่า ที่เราไปเนี่ยนะมันไม่เสร็จอยู่ลำหนึ่งมันมันได้แต่เพียงสองลำก็ได้หุ้มจะได้ชนบุรีกับระยองมาสงขาย,ยังไม่ได้ระหว่างจอดคอยรับเรือนี่รัฐบาลก็เชิญรัฐบาลมุสลิมีเชิญให้ไปเที่ยวเมืองเขาประมาณสิบสิบสองสิบสามวัน นักเรียนเรือทั้งหมดเลยไปพคคักโฮเตลก็ไปเมืองท,ที่จำได้ตุรินตุรินโนโรมลิบอโนโรัสเ,สเปเซียเบนิสอะไรเนี่ยเขาก็จัดรถไฟให้พักคโฮเ็นชั้นหนึ่ง ตอ้อนรับเลยไปเที่ยวให้ไปเที่ยวอิตาลีเลยมา <c oughs> เราเลยไปรู้จักอิตาลีสั่งหลายไปเรือย <c oughs> โปเมืองโลเม,มืองพิเลรโอเมืองลงเลยเลยอิตาลีรู้จักหมดเลย <c oughs> โรมไปไปตอนนั้นบุโชโอลินี่ยังยังมีชีวิตอยู่นะแล้วก็ยังได้ไปสัมผัสมือกับบุโชโอลินนี่เลยที่ที่โรม 19มกราคมพุทธศักราช2478ซึ่งยังเป็นพุทธศักราช2478อยู่อันเนื่องมาจากในสมัยนั้นไทยเรายัางใช้วันที่1เมษายนเป็นวันเปลี่ยนปีพุทธศักราชก็ได้มีการรับมอบเรือต่อปิโดนักประเทศอิตาลีแล้วกำลังพลประจำเรือต่อปิโดที่เดินทางไปพร้อมกับเรือหลวงเจ้าพระยานักเรียนในเรือบางส่วนเข้าประจำการบนเรือต่อปิโดเดินทางกลับ พร้อมกันกับเรือหลวงเจ้าพระยาในอีกหกวันต่อมาในการเดินทางกลับนี้เรือได้พบกับพายุขนาดใหญ่ในทะเลสมอหล่นมาวิ่งวิ่งมาที่ยึดสมอมันหลุดหมอหล่นไปหมดยุง่งยุเรือล้ำที่โครูเรือภูกเก็ตรือจานเลยตอนนั้นฝรั่งที่มาด้วยเป็นเอนจิเนียร์มันก็บอกให้ตัดสมอทิ้งเรือมันจะคว่ำ สมอมันลงไปแล้วเรือก็วิ่งไม่ได้อก็พลิกไปพลิกมามันก็บอกคัะเชนจ์ to save our life ทางเรือไทยไม่ยอมจะได้สมอโอ้ยยลำอยู่หลายชั่วโมงเวราะฉ่นึ้นเรือทั้งสามลำได้แวะพักบ้างตามเมืองท่าต่างๆจนกลับมาสู่แผ่นดินไทยและเรือต่อป์ปโดทั้งสองลำแรกที่เดินทางมาถึง ก็ได้รับพระราชทานชื่อว่าเรือหลวงตราดและเรือหลวงภูเก็ตรับใช้ราชนาวีเป็นเวลานานถึง40ปีอาจไม่ใช่เพียงแค่การเดินทางของเรือหลวงที่ต้องใช้เวลาอันยาวนานเรื่องราวความทรงจำหล่านี้ยังสะท้อนภาพถึงความพยายามของคนรุ่นก่อนที่จะสแสวงหาเครื่องมือ ในการป้องกันประเทศอันเป็นที่รักยิ่งของพวกเราซึ่งความพยายามดังกล่าวก็ได้พัฒนาผสมผสานมาจนถึงการพึ่งพาตนเองด้วยเพื่อนำรงไว้ซึ่งศักยภาพในการป้องกันประเทศของราชนาวีไทยตลอดไป ประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของราชนาวีไทยได้บันทึกเรื่องราวแง่มุมต่างๆเอาไว้ซึ่งแบ่งเป็นประเด็นให้เราได้ศึกษากันอยู่หลายประเด็นด้วยกันค่ะสารคาดีพิเศษเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวชุดสพันเดินเรือจะนําเรื่องราวที่น่าสนใจเหล่านั้นมานําเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในตอนต่อไปสาหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะ